ฝึกวิชายุทธครับ พี่ พี่แจ็คพามาฝึกวิชายุทธ
ทำไมต้องสักที่หน้าที่ตาด้วยเนี่ย มันต้องสักด้วยเหรอฝึกวิชา
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
แล้วเขา
พี่น่าจะต้องลองถาม
เขาให้สักทำไมอ่ะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาให้เราสักเหรอ
พี่แจ็ค ครับ
ลายอะไร
มันน่าจะช่วย อะไรสักอย่างครับ ให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ผมว่านะ
บอสที่ผมมาวันเนี้ย นี่ครับ
ใครไปเซ็นจดหมายเอ้ยใครไปเซ็นเอกสารนี้ครับอันนี้ ใครเป็นคนไปเซ็น ผมยังไม่ได้เซ็นนะคุณปลอมลายเซ็นผมเหรอ
เนี่ยครับบอสให้บอสเซ็นอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เขียนชื่อไว้เฉยบอสบอสต้องเซ็นยืนยัน
คุณปลอมลายเซ็นผมเหรอ ไม่ใช่นะนี่คือช่องเซ็นแล้วนะ
บอสต้องเซ็นยืนยันอีกครั้งครับ
มันเซ็นไปแล้วครับอันนี้คือมันเซ็นไปแล้ว
อันนี้มันเป็น เซ็นได้ครับบอส
ไหนช่องไหนให้ผมเซ็นช่องไหนให้ผมเซ็นช่องไหนอะ
ข้างหลังชื่อบอสด้านล่างเลยครับ
มันไม่มีหรอกนะครับบริษัทอะไรมานั่งเซ็นหลังชื่อมันมีช่องให้เซ็นครับอันนี้คุณ เริ่มปลอมแปลงเอกสารนะเดี๋ยวผมโอเคขอบคุณมากที่ส่งมา
คุย ไม่บอสคือนั่นแหละผมให้บอสเซ็นอีกรอบไหมครับ อันนั้นมันเป็นชื่อกำกับไม่เฉยครับ
ไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้าง
ปลอมแปลงเอกสารเชี่ยอะไรวะ คุยไม่แต่มันสุดท้ายอ่ะอะถึงมันจะมีเซ็นไม่เซ็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็จะลาออกครับบอส เพราะสิ่งที่บอสทำอ่ะ
ก็คุณปลอมลายเซ็นผมไง
อ่ะอันนี้ไม่รู้แหละ
ก็ผมก็คุณไม่มันไม่เกี่ยวหรอกครับมันเรื่องปลอมลายเซ็นมันยิ่งใหญ่กว่าการที่คุณจะมายืนลาออกอะไรเนี่ยครับเอาคุณรู้ไหมเนี่ยกฎหมายเนี่ย ปลอมแปลงเอกสารราชการเนี่ยหืม
ครับแต่หมายถึงว่านั่นแหละ
เออมันก็มีความผิดถูกไหม
บอสให้ผมออกไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวไปคุยที่สอนอครับ
อันนี้บอสก็พูดไปเลยนะครับจะโดนจับอะไรมันผมได้อยู่แล้ว แค่เนี้ย แต่ที่บอสทำอ่ะ
อะไรผมทำอะไรอะผมทำอะไร
เนี่ยครับ น้องผมเนี่ยบอสเอาน้องผมมาโกนหัวนู่นนี่นั่นเอาน้องผมไปลงน้ำที่บอสส่งมา
ผมสั่งให้เขาทำเหรออ่ะคุณถามเขาสิคุณถามเขาสิว่าผมสั่งให้เขาทำเหรอเขาเต็มใจทำเองหรือเปล่าถูกไหมคุณเลือกเองถูกไหม
ดู แล้วเนี่ยครับรูปที่บอสส่งมาที่น้องไปอะไร
ครับ
อยู่ในน้ำอะครับบอส
อะไรครับอะไร
ที่บอสส่งมา
ผม คืออาเธอร์พาผมไปครับผมจะไปรู้เรื่องไหม
อาเธอร์ไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกครับ รักน้อง
อ่ะ อ่ะแล้วในรูปมันมันสื่อสารว่าอะไรครับอ่ะในรูปมันหมายความว่าอะไร
ก็คือน้องเหมือนโดนทำโทษให้แบบอยู่ในน้ำเย็นๆครับ อารันน้องผมอะ
อ่ะให้มันพูดก็ได้อ่ะเนี่ยอ่ะมึงพูดดิว่ากูทำอะไรมึง
คือ พี่แจ็คพาไปฝึกวิ่งบนน้ำครับพี่
ใครพาไปมึงพูดใหม่
อ๋ออ๋อพี่เธอครับ พี่เธอพาไปฝึกวิ่งบนน้ำ แล้วก็ให้ผมฝึกวิทยายุทธที่นั่นครับ ให้ผมโชว์ไหมครับพี่ลีน
รันอะไรดีๆอย่า ไปคอยตามเยอะ ทำอะไร
จ้าจ้าจ้าฮึบฮึบฮึบ เนี่ยพี่
รัน รันเป็นไรเนี่ย
เขาฝึกผมมาพี่ เนี่ยพี่ เขาบอกให้ผมวิ่งแบบเนี้ย
บอสทำขนาดนี้เลยครับ
ใครทำครับผมทำอะไรอ่ะถามเขาสิ
บอสไม่ได้ทำเหรอรัน ที่รัน
ไม่ครับพี่
เป็นอย่างเงี้ย
พี่อาเธอร์ ให้ฝึกทำครับ
อืม
แต่บอสไม่เกี่ยวถูกไหม ที่เราจะบอก
ใช่ครับพี่อาเธอร์บอกหมดเลยครับ
อืมแล้วแล้วยังไงจะใส่ร้ายผมอีกแล้วว่างั้นคือจะเอาให้ผมผิดให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับแต่ว่า หลายๆเรื่องอะบอสมันก็ทำให้ผมแบบ
อ่ะผมทำอะไรผมทำอะไรพูดมาสิผมทำอะไรอ่ะผมทำอะไร
ก็เนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าบอสแบบแกล้งน้องไงแบบว่าทำร้ายน้องๆอะไรอย่างเงี้ยน้องลาลันอะ
ใครเขาจะไปแกล้งครับ
นั่นแหละผมก็ไม่ได้ใส่แล้วก็คือผมเนี่ย ในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาผมคิดว่าผมน่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไม่ดีพอที่ จะอยู่เคียงข้างบอสอะครับก็เลยนั่นแหละก็เลยจะลาออกด้วย อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง จากตำแหน่งนี้ครับ ถ้าบอสช่วยเซ็น ผมก็จะอาจจะไม่ได้อยู่แบบมัน คอยแบบอย่างนี้กับบอสครับ บอสจะได้สบายใจขึ้น ในเมื่อบอสก็บอกว่าผมเป็นคนแบบว่าคอยจะแทงข้างหลังบอสอยู่แล้ว อ่ะดูดิยังไง นะ
อืม โอเคผมเป็นคนผิดเองก็ได้ถ้างั้นอะ
อ่ะเอ้ยแล้วเซ็นหรือเปล่า แล้วมึงเป็นไรเนี่ยไอ้รันฮะ
เขาให้ผมฝึก วิทยายุทธเหรอพี่
ไม่ครับบอสบอสก็ต้องเซ็นก่อนครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่าบอสคงคิดว่าผมแบบจะคอยแบบ เหมือนเป็นหนามทิ่มอะครับ ซึ่ง มันคงไม่สบายใจบอส
อ้าวผมทำอะไรผิดเหรอตอบได้ไหมล่ะผมทำอะไรผิดล่ะฮะ
เอาบอสไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับตอนเนี้ยอะแต่ว่า
เออแล้วแล้วจะมาลาออกอะไรผมทำอะไรให้ผมทำอะไรให้ครับผมไปทำอะไรให้
ก็ผมก็เห็นบอสบอกว่าผมแบบ เหมือนแบบแทงใจบอสตลอดพูดอะไรอย่างงี้คอยแบบจะซ้ำจะอะไรครับผมก็ไม่อยากให้บอสคิดมากไงเพราะบอสก็งานเยอะ ถ้าไม่มีผมมันน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเกเอาแนวเศร้าเอาแนวเศร้า
เป็นอะไรครับอันนี้คือเป็นอะไรคือผมยังไม่ทำอะไรให้เลยแล้วเป็นอะไรครับอันนี้คือมา จะมาลาองลาออกเรื่อง ไม่ไม่ถูกจงถูกใจคืออะไรครับ
ไม่ครับเอ่อก็บอสพูดนี่ที่สอนอบอสก็บอกครับ
ว่า
ก็บอกว่าผมแบบเออแบบ อยากจะแบบใส่ร้ายนู่นใส่ร้ายนี่หรือว่าแบบอะไรเงี้ยบอสก็มองผมแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็
ก็จริงไหมครับผมพูดจริงไหม
ไม่จริงครับ
เอาแล้วผมทำอะไรผิดล่ะตอบผมได้ไหมล่ะผมทำอะไรผิด
ไม่ตอนนี้บอสก็ไม่ทำอะไรผิดหรอกแต่ว่าไอ้เรื่องอมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อันนี้มันก็ไม่มีหรอกครับ เอาจริงๆอ่ะก็ผมเข้าใจผิดเองแหละ แล้วบอสก็บอกให้ผมไปแบบ แล้วผมก็ไม่ได้ดูแลบอสแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยผมต้องไปกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่อะไรที่บอสพูดนะครับ
เรียกอาเธอร์ให้หน่อยครับทางนั้นเรียกอาเธอร์ให้หน่อย
เรียกอะไรทำเหี้ย แม่งมาอีกไอ้เหี้ย มันก็เพื่อความสบายใจครับบอส ถ้าผมทำหน้าที่นี้ได้ไม่ดีพอ ผมก็ขอออกดีกว่า
อือฮึ
ครับ
ไม่ใช่ทำได้ไม่ดีหรอกครับ แต่ว่า เหมือนว่าจ้องจะจับผิดผมไงแต่ผมไม่ทำอะไรผิดไง ซึ่งมันก็ไม่ตรงใจไงปกติจะจับผิดแล้วได้คนผิดไงแต่นี้พอไม่ได้คนผิดก็มานั่งน้อยใจตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจอยู่เพราะว่าผมจริงๆแล้วผมไม่เคยทำอะไรผิดไง
ครับบอส อย่างนั้นก็ได้
อืม
<laughs> แบบนั้นก็ได้ครับ
ใช่ไหมล่ะ ผม